ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ศุกร์ที่ 27 กันยา 67 นะครับ ก็สายๆนะครับ เราก็มาสรุปผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ รวมถึงคู่ที่น่าสนใจพร้อมอัปเดตราคาล่าสุดนะของวันนี้ด้วยนะครับ ก็เมื่อคืนนี้นะครับมีรายการสำคัญ หลายรายการอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> เริ่มกันที่ลาลิก้าสเปนนะครับ ก็ราคาแปลกใช่ไหม ราคาแปลกเนี่ย ไม่มาอยู่คู่เดียวนะครับ ส่วนอีก 2 คู่มาเฉยนะครับ คู่แรกนะครับบียาริลนะครับก็สามารถบุกไปเอาชนะนะครับ เจ้านกแก้วเอสปันยอนได้ 2-1 นะครับ รวมถึง ตาหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับที่ต่อราคาครึ่งลูกวัดใจเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับตาหมีก็สามารถบุกไปเอาชนะเซลตาบิโก้ได้1-0นะครับ ในขณะที่คู่ที่พลิกล็อกเล็กๆนะครับนั่นก็คือทีมบ๊วยอย่างลาสพามัดนะครับ ก็สามารถยันเสมอเรียวเบติสไปได้ 1-1 นะครับถึงจะกินแค่ครึ่งหนึ่งแต่ก็ถือว่า ได้กินนะครับ ที่สำคัญนะลาสพามัดนำก่อนด้วยนะเรียวเบติสไล่ตีเสมอนะครับ ใน <coughs> ยูโรปาลีกนะครับยูโรปาลีกเนี่ย ก็ กลาสโกเรนเจอร์นะครับสามารถบุกไปเอาชนะเมาโมจากสวีเดนได้ 2-0 นะครับ แล้วก็คู่ที่ <coughs> เราวิเคราะห์ออกหน้าจอตู้ครับ เกือบไม่รอดเหมือนกันนะแต่ถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งก็คือเฟเนบาเช่เนี่ย มันนำ 2-0 นะครับจน นาที 90 บวกๆนะครับ ไอ แซงกินลุตนะครับก็มาไล่ 1-2 <laughs> แทนที่จะกินเนื้อนะครับก็กินไปในราคาครึ่งควบลูกน้ำประมาณสัก 8 หรือ 7-8 นี่แหละนะครับเฟเนบาเช่เฉือนชนะ แซงกินลุตไป 2-1 นะครับ ในขณะที่ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับถึงแม้จะมีผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนนะครับแล้วก็ต่อสูงถึง 2 ลูกควบเนี่ยแต่ท้ายที่สุดแล้วก็สามารถถล่มคาราบักทีมเยือนไป 3-0 พอดีกินเลยนะครับ AS โรม่านะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่แหมอุตส่าห์นำก่อนในครึ่งแรกนะครับสุดท้ายแล้วก็โดนแอตเลติกบินเบาตีเสมอแล้วก็จบลงด้วย ผลเสมอนะครับโรม่าเสมอแอตบินเบา 1-1 นะครับ โอลิมปิกลียงที่มองว่าจะเป็นงานยากครับก็สามารถเอาชนะโอลิมปิกอสจากกรีซไปสบายๆ 2-0 ครับ อาแจ็กอัมสเตอร์ดัมก็ราคาวัดใจเหมือนกันนะครับเจอกับเบซิกตัสแล้วก็ต่อครึ่งลูกเนี่ย สุดท้ายแล้วโอ้บอลคนละเรื่องครับอาแจกไล่ถล่มเบซิกตัสไปถึง4-0นะครับ ในขณะที่อินซีแดงดำไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตนะครับต่อเขาแบบ หลาย step มากครับไหลจากราคาลูกไปจบที่ลูกครึ่งเนี่ย สุดท้ายแล้วครับทำได้แค่เสมอกับวิกตอเรียเพาเซนไป3-3นะครับ น่าผิดหวังนะครับน่าผิดหวัง อีกคู่ที่น่าผิดหวังก็คือบราก้านะครับบราก้านี่ก็ คืนตังนะครับเพราะว่าทำได้แค่เฉือนชนะมัคคาบี้เทวาวีฟที่เหลือเพียง9คนนะครับโดน2แดงเนี่ย ก็เอาชนะได้แค่ 2-1 ครับแล้วเป็นฝ่ายตามหลังก่อนด้วยนะยังดีที่กลับมาชนะได้ครับนะ สุดท้ายนะครับสเตวาบูคาเลสนะครับก็ไล่ถล่มลิกาสไปถึง4-1นะครับ นี่ก็คือผลยูโรปาลีกเมื่อคืนนี้นะครับ อ๋อแล้วก็ผมก็ดูแล้ว เขาเปลี่ยนระบบเป็นแบบ <coughs> แชมเปี้ยนลีกเลย ก็คือเป็นระบบลีกครับเป็นระบบลีกเป็นตารางลีกแล้วก็ น่าจะ คัดทีมเข้ารอบเหมือนกันนะเพราะว่าผมมองแล้วมันมี36ทีมเหมือนกันเหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมจะพยายามรวบรวมแล้วก็ไปคุย ในคอนเทนต์คุยกับน้าแล้วกันนะครับ โคปาอิตาเลีย2คู่นะครับไม่มีพลิกล็อกครับ มอนซ่านะครับก็สามารถเอาชนะเบรชชา 3-1 ครึ่งแรกก็นำ 3-0 แล้วนะครับ ในขณะที่นาโปลีครับก็ไล่ถล่มปาเลโม 5-0 นะครับ ครึ่งแรกก็นำ 3-0 เหมือนมอนซ่าเลยนะครับ โคปาอิตาเลียเมื่อคืนไม่มีพลิกล็อกนะครับ ในสวีเดนออสเวคานนะครับ ฮามาบี้ชนะฮักเคน 2-0 นะครับ แวตทลาสถึงแม้จะเป็นบอลต่อราคาแปลกแต่ก็ ไม่สามารถทำอะไรโกเดนเบิร์กได้ครับเสมอ 1-1 นะครับเป็นฝ่ายไล่ตีเสมอด้วยนะครับ แล้วก็ฮัมสตัดนะครับก็ไล่ตีเสมอคามาไป 2-2 นะครับ เบลเยียมโปลีกนะครับเบลเยียมโปลีกเนี่ย เกนรองจ่าฝูงครับแหมบุกไปแพ้เคอร์เคิลบูสนะครับ1-2 นะครับ ในขณะที่ออสเตรียบนเดสลีกานะครับ ฮาร์ดเบิร์กครับก็เฉือนเอาชนะวัตเทนไป 1-0 นะครับ เดนมาร์กครับนะครับโคเปนเฮเกนนะครับ <laughs> ต่อมากๆเลยสุดท้ายบุกไปเอาชนะ เฮอร์ฟอสโคเก้ได้แค่2-0ครับเสียครึ่งด้วยนะไม่ใช่ไม่เสียครึ่งก็คืนตังค์นะครับ นี่คือผลเมื่อคืนนี้นะครับส่วนค่ำคืนวันนี้ เป็นค่ำคืนวันศุกร์ก็แน่นอนครับมีฟุตบอล ลีกหลักลีกใหญ่ลงสนามนะครับเจียดมาลีกละตัว <laughs> นะเราไปเริ่มกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับ ตี 1:30นะครับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเล่นในบ้านรับการมาเยือนของโบคุมนะครับเป็นต่อลูกครึ่งควบ2นะครับ ในขณะที่เกาโชซิลาอิตาลีก็มีคู่เดียวเหมือนกันครับ ตี 1:45 ปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับเล่นในซานซิโร่นะครับ เจอกับเลชเช่เนี่ยเป็นต่ออยู่ลูกครึ่งนะครับโอ้โหราคาแบบ บอลวันศุกร์แล้วดูราคานะครับนะ <laughs> ลาลิก้าสเปนนะครับลาลิก้าสเปนเนี่ย มายอร์กาทีมเยือนนะครับจะบุกไปต่อเรียวบายาโดลิดราคาเสมอนะ บายาโดลิดอันดับ18นะครับมายอร์กาอันดับ6นะครับ ในขณะที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับมี2เวลาครับ6ทุ่มแบรดจะบุกไปต่อโอแซนะครับราคาเสมอ แล้วก็ตี 2นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงเล่นในบ้านนะครับ เป็นต่อแลนซ์ลูกครึ่งนะครับโอ้โหบอลต่อที่เล่นในบ้านวันนี้ ราคาบังคับยิง2เม็ดหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ปีศาจแดงดำเอซีมิลานแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ในขณะที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษตี 2นะครับลูตันทาวน์ จะบุกไปต่อพีมัตครึ่งลูกนะครับ ฮอลแลนด์เอเรดิวิซีนะครับตี 1เฮเลวีนครับบุกไปต่อเฮลาเคิลอเมโลราคาเสมอนะครับ แล้วก็ <laughs> โปรตุเกสซูเปอร์ลีกครับตี 2:15นะครับจ่าฝูงอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับจะบุกไปต่อเอสโตริลที่2ลูกนะครับโอ้โหสปอร์ติ้งนี่ต่อราคาแบบนี้แทบทุกเกมเลยนะ ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเตะตี 1:45 4คู่นะครับแล้วก็ตี 2อีกคู่หนึ่งนะครับ จ่าฝูงเชลบอนนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อสลิโกโลเวอร์ครึ่งควบลูกนะครับ รองจ่าฝูงอย่างเดอร์รี่ซิตี้ครับบุกไปต่อด็อกเคดายูไนเต็ด1ลูกนะครับ กันเวยูไนเต็ดครับบุกไปต่อวอเตอร์ฟอสหน้าปอปานะครับแล้วก็ โบฮีเมียนนะครับบุกไปต่อดันดักที่ หน้าปอปานะครับ ในขณะที่คู่ดึกตี 2เนี่ยแชมล็อกโลเวอร์ครับ เล่นในบ้านเป็นต่อเซนต์แพทริกครึ่งควบลูกนะครับ ฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับก็คือไวคาลิก้านะครับเตะ4ทุ่มนะครับ โอ้ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ไวคาลิก้านะ ใช่ไหมอ่ะ ไวคาลิก้าทำไมมันเป็นกานิสตันเฮลซิงกิอ่ะ เป็นลีกล่างหรือเปล่านะครับ กานิสตันเฮลซิงกิครับเล่นในบ้านเป็นต่อ AC อูลูเนี่ยครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับ6ทุ่มนะครับ อิสตันบูลบูยูเชกนะครับบุกไปต่อชีวาสปอร์เนี่ยราคาเสมอนะครับ เบลเยียมโปลีกตี 1:45นะครับ ขับบูสนะครับบุกไปต่อชาเลลัวครึ่งควบลูกนะครับ โรมาเนียซุปเปอร์ลีกครับ4ทุ่มนะครับ ปิโตลุนโปเอสตินะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเฮอร์แมนสตัดเนี่ยหน้าปอปานะครับแล้วก็ตีหนึ่ง ดินาโมบูคาเรสครับเล่นในบ้านเป็นต่อโบโตซานี่ครึ่งควบลูกนะครับ ลีกทูอังกฤษตี 1:45นะครับทรานสเมียโรเวอร์เล่นในบ้านเป็นต่อซัลฟอร์ดซิตี้นะครับปอปานะครับ ลีกา2เยอรมันนะครับเตะพร้อมกัน2คู่5ทุ่มครึ่งนะครับ จ่าฝูงอย่างฟอร์ทูน่าดุเซนดอฟครับบุกไปต่อกอยเทอร์เฟือสเนี่ยปอปานะครับ แล้วก็น้องใหม่อูมนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อไอแทร็กเบลชวายหน้าเสมอนะครับ ซิลิบีอิตาลีตี 1:30นะครับซิดดาเตล่านะครับเล่นในบ้านเป็นต่อโฟซิโนเน่ราคาเสมอ แล้วก็เซกุนดาสเปน2นะครับตี 1:30นะครับ อัลบาเซเต้นะครับ เจอกับรองบวยครับลาคอลุนย่าต่อแค่หน้าปอปานะครับ ต่อไปก็เป็นลีกล่างของฝรั่งเศสแล้วก็ฮอลแลนด์นะครับ ลีกเดอฝรั่งเศสนะครับเตะตีหนึ่ง 6คู่นะครับ ดันเคอร์ทีมอันดับ3นะครับบุกไปต่อมาติเกสราคาเสมอ ลีกเดอร์เนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยนะครับ ไอ้พวกอันดับดีๆที่ออกไปเยือนนี่เสร็จหมดเลยนะครับแล้วไอ้อันดับต่ำกว่านี่เป็นฝ่ายต่อใช่ไหมเดี๋ยวดูวันนี้นะครับ <coughs> บาสเตียเล่นในบ้านนะครับเป็นต่ออาร์ซี่ปอปานะครับ ลาวาวเล่นในบ้านเป็นต่อปัว FC ราคาเสมอ เกิร์นอบเล่นในบ้านเป็นต่อเกิร์กมองฟุตราคาเสมอนะครับโอ้โหลอริยองครับเล่นในบ้านเป็นต่ออาชักซิโอถึง1ลูกนะครับ ทั้งที่ลอริยองเนี่ยอยู่อันดับ9อาชักซิโออยู่อันดับ10อันดับติดกันเผลอๆแต้มเท่ากันเนี่ย ให้ต่อเป็นลูกเลยนะครับ <laughs> นี่ราคาแปลกแล้วนะ แล้วก็อาเมียงครับเล่นในบ้านเป็นต่อโลเดสอาเวลอนครับปอปานะครับ ฮอลแลนด์ดิวิชั่น2นะครับเตะตีหนึ่ง 5คู่นะครับ เอ็กเซลซิเออร์รองจ่าฝูงครับเล่นในบ้านเป็นต่อเอซอักมา2 1ลูกนะครับ FC ไอโอเฟนเล่นในบ้านเป็นต่อโรดาเจซีหน้าปอนะครับแล้วก็ โวเลนดัมนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อ VVV เวนโลครึ่งลูกนะครับ เดนฮาร์กนะครับเล่นในบ้านเป็นต่ออูเทรคเนี่ยลูกครึ่งเลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมาสทิตครับ เล่นในบ้านเป็นต่อ FC ออสที่ครึ่งควบลูกนะครับ บอลชุดลีกเดอร์กับฮอลแลนด์2เนี่ย จะเห็นว่าผมไม่ค่อยลงมาเลยครับฤดูกาลนี้เพราะว่า ราคามันจับยากจริงๆนะ คือบอลอันดับต่ำสถิติไม่ดีก็สามารถเอาชนะได้แบบ ชิวๆเลยอ่ะ มันไม่เป็น <laughs> ขนาดบอลหลักๆเรายังโดนเลย ถ้าลงมาเนี่ยผมว่าโดนเละเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ยังไงก็ เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนจะคอมเมนต์ก็ว่ากันไปนะครับ ด้วยวาจาสุภาพก็โอเคนะครับ ส่วน ท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับ ผ่านการสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ ก็สามารถช่วยเหลือกันได้ที่ LINE ID นะครับ แอดมานะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDED นะครับ NAMOO นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอบเย็นนะครับ รอบเย็นเดี๋ยวมาในเรื่องของ เปอร์เซ็นต์นักลงทุน แล้วก็ วิเคราะห์หน้าช่อง 1 คู่นะครับ ก็โชคดีทุกท่านครับ แล้วพบกันช่วงเย็นครับ สวัสดีครับ